เจ้านาย นี่เจ้านายแน่ใจจริงๆนะ ว่าเจ้านายจะไปเป็นตัวแทนในการหาเสบียงให้ชาวค่ายนะ ฉันแน่ใจแล้วล่ะเหมียว ถ้าเราไม่ไป ผู้คนที่นี่จะต้องอดตายกันทั้งหมดนะ เอาล่ะ
ถ้าเธอพร้อมแล้ว ก็เตรียมตัวเตรียมใจให้ดี ข้างหน้านั้นอันตรายมันมีมากเหลือเกินนะ
เหมียวกลัวนะไม่อยากไป
ไม่ต้องกลัวหรอก ฉันจะให้เพื่อนฉันให้อาวุธกับเธอติดตัวไปนะ
ขอบคุณมากนะคะ หนูรับรองว่าหนูจะต้องเอาเสบียงกลับมาให้ทุกคนได้ค่ะ เจ้านายเหมียวกลัว ไม่ต้องกลัวนะเหมียว รับรองฉันจะดูแลเธอเอง นี่หนูน้อย เธอใช่ไหมที่จะเป็นตัวแทนไปเอาเสบียงน่ะ ฉันจะให้สิ่งนี้กับเธอไว้นะ รักษามันให้ดีล่ะ ขอบคุณมากนะคะ เอาล่ะ เราจะต้องมาเตรียมเสบียงที่เหลืออยู่ในการเดินทาง
หวัดดี เธอจะมาเอาเสบียงใช่ไหม สายเจียเสียใจนะ ตอนนี้เสบียงของเราไม่มีแล้ว ฉันจะแนะนำที่หาเสบียงที่อยู่นอกเมืองให้ละกัน เธอต้องเดินตรงไป ตรงไปจนกว่าจะเจอร้านค้านั่นแหละนะ แล้วก็ขอให้เธอโชคดีนะแม่หนู เธอคือความหวังสุดท้ายของเรา พวกเราจะปกป้องค่ายที่นี่เอาไว้
พี่ฮะ ได้เวลาไปแล้วฮะ พี่ฮะ รีบไปกันเถอะ ทุกคนจะไปด้วยกันเหรอ ใช่แล้วล่ะ เราจะไปร่วมกัน ขนเสบียงกลับมาให้ได้มากที่สุดนะ งั้นรีบไปกันเลยดีกว่า ไปกันเถอะทุกคน นี่หนูอย่าเพิ่งไป ตอนนี้ซอมบี้มันออกมาเยอะมากเลยนะ
ใช่แล้วแหละ ให้พวกฉันคุ้มกันทางนี้ก่อนนะ รอให้ซอมบี้มันหมดก่อน แฮ่เพื่อน ดูเหมือนว่าเด็กพวกนั้นจะไม่ฟังเราเลยนะ
เจ้านายรีบวิ่งไปเถอะ เหมียว เมื่อกี้นี้คุณลุงเขาว่าอะไรหรือเปล่าน่ะ ไม่รู้อ่ะ เหมียวไม่ได้ฟังอ่ะ เจ้านายก็รีบวิ่งออกมาแบบนี้ แทนที่จะอยู่ฟังคุณลุงเขาก่อนนะ
เฮ้นางหนูโชคดีนะ ขอให้รอดตายกลับมานะนางหนูเอ้ย
เจ้านายแล้วเราต้องไปที่ไหนอ่ะ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะเหมียว เธอช่วยดูแล้วกันนะ ว่าที่ไหนมันเป็นร้านค้าน่ะ รู้แล้วล่ะลิงจ๋อ ฉันจะรีบตามไปเดี๋ยวนี้นำไปก่อนเลยนะ เจ้านาย เหมียวกลัวนะ ไม่ต้องกลัวหรอกเหมียว มันไม่มีอะไรที่น่ากลัวหรอก ดูสิ ไม่เห็นมีอะไรเลยอะเราค่อยๆหลบหลังรถแบบนี้ไปแล้วกันนะ หวังว่าจะเจอเสบียงนะ พี่ฮะรอผมด้วยข้างนอกนี่น่ากลัวจังเลยนะฮะ
นี่พวกเรารีบไปกันเถอะ ก่อนที่มันจะมืดไปมากกว่านี้นะ
ตอนนี้มันก็มืดแล้วนะ
ตอนนี้มันเป็นเวลา 3 โมงเย็นนะ ก่อนจะถึง6 โมงเราต้องรีบหาที่พัก ไม่อย่างนั้นแล้วก็เราอาจจะตายได้นะทุกคน
เจ้านาย เอาไงดีอะ งั้นเราต้องรีบแล้วละเหมียว ก่อนอื่นเนี่ย เธอช่วยฉันหาได้ไหม ร้านค้าอยู่ที่ไหนกันนะ มองไม่เห็นอะไรเลยอะ แล้วตอนนี้ ฝนก็ตกด้วยอะเฮ้ย น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย แต่โชคดีนะ ที่ฉันมีอาวุธพร้อมมือ พี่คะ ดีใจจังเลย ที่หนูเจอพี่ที่นี่นะ หนูเป็นรุ่นที่ออกหาเสบียงรุ่นแรกค่ะ ซอมบี้มันอยู่ตรงนั้น
เอาพวกเราเจอซอมบี้แล้วช่วยกันรุมสกรรมมันเลย พวกแกเป็นใคร
เจ้านาย ซอมบี้มันมาแล้วนะ ระวังติดเชื้อนะ ใจเย็นนะเหมียว ถ้าเราไม่โดนตัวมันน่ะ เราไม่มีทางที่จะติดเชื้อหรอก เจ้านายระวังโดนมันกัดด้วยนะ รู้แล้ว ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเย็นแล้วนะ เราต้องรีบเข้าไปในตึก ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ เราอาจจะสู้พวกซอมบี้ไม่ได้อะ
พี่ฮะข้างในนี้เคลียร์ครับ
เอาเลยทุกคน ตอนนี้พักผ่อนให้เต็มที่นะ พี่ขอสำรวจอาคารแห่งนี้หน่อยละกัน พี่คะ หนูเสียแขนทั้งสองข้างให้ซอมบี้ไปแล้ว หนูไม่รู้ว่าหนูจะรอดไหม ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้เนี่ยเลือดหยุดไหลแล้ว เราไม่ติดเชื้อน่ะ เหมียวกลัว ไม่ต้องกลัวนะเหมียว บางทีเพื่อนของเรา อาจจะไม่ติดเชื้อ แต่ถ้าเพื่อนติดเชื้อขึ้นมา เราจะต้อง ทำการปลดปล่อยเพื่อน
พี่ฮะผมว่าเขาต้องติดเชื้อแน่นอน
พี่คะ หนูรู้สึกไม่ค่อยดีเลย เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะ รีบไปกันดีกว่า
พี่ฮะนี่มันเพิ่งจะตี 5กว่าๆเองนะครับ
นั่นแหละเวลาดี เวลารุ่งสางแบบนี้ โอ้โหซอมบี้มาเพียบ
พี่ฮะเดี๋ยวผมจะช่วยจัดการเอง
วินระวังด้วยนะทุกคน อย่าให้มันกัดเขาล่ะ บางทีโดนตัวมันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีแผล เราก็ติดเชื้อมันได้นะ พี่คะ หนูรู้สึกไม่ดีเลย ซอมบี้พวกนี้มันแก้ผ้า ทุกคนรีบไปกันดีกว่า พี่มีปืนที่ทำให้มันระเบิดได้ เดี๋ยวพี่จะจัดการยิงฝูงซอมบี้ แล้วพวกเรารีบวิ่งไปหาเสบียงเลยนะ
พี่ฮะว่าแต่เสบียงมันอยู่ที่ไหนน่ะ
นั่นนะสิ ยังไม่เห็นเลยเนี่ย ร้านค้าอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ กระสุนปืนก็ใกล้จะหมด ฉันเองก็ยังหาร้านค้าไม่เจอเลยเหมียว เจอแต่รถพวกนี้ อีกอย่างหนึ่งนะ ทางกลับค่ายอยู่ทางไหน ฉันจำไม่ได้แล้วอะ ฮะเราจะทำยังไงอะ ตอนนี้เราต้องเอาชีวิตรอด ให้ผ่านพ้นวันนี้ไปก่อนนะ เจ้านาย ข้างหน้านี่เป็นร้านค้าหรือเปล่า
พี่ฮะเดี๋ยวผมจะไปสำรวจเองโอ้แม่เจ้านี่มันร้านขายกางเกงในกางเกงในกินได้ป่ะเพื่อน เพื่อนถ้านายกินกางเกงในได้ฉันจะไม่คบกับนายเป็นเพื่อนอีกต่อไป
นี่ทุกคนรีบมาทางนี้ดีกว่านะอุ้ยเหมียวซอมบี้อยู่ข้างหน้าแล้ว
พี่ฮะเดี๋ยวผมจัดการมันเองนี่แน่ตายสลายหายต่อยไปในพริบตา
ดูเหมือนว่า ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านนะทุกคน เราน่าจะเข้าไปสำรวจกันดีไหมอะ
พี่ฮะผมว่าเรารีบไปหาเสบียงกันดีกว่า
ทุกคนข้างหน้านั้นมีกองไฟด้วยอะเจ้านายรู้สึกว่าจะเป็นค่ายทหารน่ะไปหาคุณทหารกันดีกว่า เหมียว นั่นมัน นั่นมัน
แย่แล้วล่ะครับพี่ทหารพวกนี้ติดเชื้อหมดแล้ว
พี่คะดีใจจัง ซอมบี้มันตามมาแล้ว หนีมาทางนี้เร็วเข้า แย่แล้วล่ะเหมียวที่นี่เนี่ยเป็นค่ายทหาร และดูเหมือนว่าทหารทุกคน จะติดเชื้อหมดแล้วอ่ะ
แย่แล้วล่ะครับพี่ตอนนี้ก็มีพี่คนเดียวที่มีแขนอ๋อยังมีเพื่อนอีกคนนึง ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
พี่คะ หนูไม่รอดแน่ หนูฝากพี่ดูแลคุณแม่ด้วยนะคะ ไม่นะทุกคนเราต้องรอดไปด้วยกันอย่าเพิ่งหมดหวังตอนนี้สิ เอาล่ะทุกคนตรงนี้มีอาวุธปืนด้วย รีบเก็บอาวุธปืนกันเถอะมีกระสุนเพียบเลยล่ะ
โอ้โหแม่เจ้าดีจังเลย
แล้วเพื่อนจะยิงยังไงเพื่อนไม่มีแขนพี่คะมันน่าหดหู่ที่สุด ไม่เป็นไรนะอยู่ใกล้ๆพี่ไว้ พี่คะหนูจะตามติดพี่ไปตลอดเลยค่ะไม่ต้องกลัวนะยังไงเราต้องรอดไปด้วยกันในวันนี้แหละ อุ้ยทุกคนดูเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นเสบียงอะนะรีบมานี่เร็ว พี่คะจริงด้วยค่ะแต่ว่าดูเหมือนว่าอาหารจะไม่ค่อยมีเลย มีอยู่ด้านบนเนี่ยรีบหากันแล้ว เร็วเข้าทุกคนก่อนที่ซอมบี้มันจะบุกมานะ รีบเก็บอาหารพวกนี้แล้วรีบกลับค่ายกันเถอะ พี่คะ หนูเก็บไม่ได้หนูไม่มีแขน ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเหมียวเก็บให้โอ้โหมีอาหารเพียบเลยนะ แต่ว่าฉันจะแบกไปหมดหรือเปล่าเนี่ยแล้วน้องบางคนก็ไม่มีแขนด้วย เจ้านาย ตอนนี้เป็นเวลาใกล้มืดแล้วนะเราจะไปหาที่พักที่ไหนอะที่นี่มันไม่มีประตู พี่คะ ทางนี้อันตรายอย่ามานะคะ พวกเราต้องรีบหาที่พักกันแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าแถวนี้จะมีซอมบี้เต็มไปหมดเลยอะนะ นี่มัน6 โมงแล้วนะ ซอมบี้ออกมาเต็มเลยแย่แล้วล่ะทุกคนดูเหมือนว่าเราจะหาที่พักไม่ทันน่ะ หนูจะทำยังไงดีคะพี่ รีบตามมาทางนี้เร็วอยู่เป็นกลุ่มไว้ยังไงเนี่ยเราก็มีมีดนะพี่จะจัดการฆ่ามันทีละตัว
พี่ฮะมันมากันเป็นฝูงเลยครับพี่
ไม่เป็นไรนะทุกคนอยู่ข้างหลังเหมียวไว้
ฉันจะฆ่าพวกแก <laughs>
เจ้านายดูเหมือนว่าซอมบี้พวกนี้มันเกิดมาจากต้นไม้นะ
ฉันจะฆ่าแก
พี่ฮะตอนนี้เนี่ยเราควบคุมสถานการณ์ไม่ได้แล้วนะครับพี่คะมันมาเป็นฝูงเลยค่ะแย่แล้วล่ะทุกคนพี่ว่าเราต้องรีบออกจากป่าแห่งนี้ ซอมบี้แก้ผ้า
ตายซะ
พี่ฮะ เราต้องรีบไปเดี๋ยวนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเลือดของพี่ใกล้จะตายแล้วนะครับ แย่แล้วล่ะทุกคนพี่คิดว่าพี่อาจจะไม่รอด ไม่ได้นะครับพี่ พี่จะต้องรอดพี่คะมันมาเป็นฝูงเลย แย่แล้วแย่แล้ว
ไม่ต้องกลัวนะทุกคนฉันมีปืนอยู่
ทุกคนเหมียวว่าเราหนีก่อนดีกว่านะตอนมืดแบบนี้เราสู้มันไม่ได้หรอกใช่แล้วล่ะทุกคนพี่ว่าเรามาอยู่หลังรถนี้ดีกว่านะเฮ้ยมากันเพียบเลยอะดูดิเต็มป่าไปหมดเลยอะ
พี่ฮะเอาไงต่อดีครับ
พี่คะ หนูยังไม่อยากตายเหมียวก็ยังไม่อยากตาย
เอาไงดีล่ะพวกเรา
พี่คิดว่า มาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย ยังไงเราก็ต้องสู้ การต่อสู้ครั้งนี้ เราจะทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม พวกเราทุกคนคือตัวแทนของค่ายเรา มันบุกมาแล้ว
พี่ฮะเอาไงดี ผมรู้แล้วครับผมจะเอายังไงดี
เอาไงดีคะ
ผมคิดว่าผมจะสละชีพพี่หนีไปก่อนเลยนะครับ พวกมันมาเยอะเหลือเกินอย่างน้อยผมก็จะช่วยถ่วงเวลาได้นะ
พี่คะโอ้โห มาขนาดนี้โอ้โห ตายแน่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 เหมียวอย่าพึ่งเราต้องช่วยน้องก่อนฟันชึบ
ฉันจะฆ่าพวกแกให้หมดพวกเราจัดการฆ่าพวกมนุษย์พวกนี้ซะ
มันมาเพียบเลยอะเราต้องรีบไปตั้งตัวก่อนนะเหมียวอยู่บนหลังรถถ้าจะปลอดภัยทุกคนรีบตามมาเร็วเข้า
พี่ฮะเอาไงดี
ทุกคนไม่ต้องกลัวนะ พี่จะจัดการฆ่ามันเองทุกคนอยู่ตรงนี้ล่ะ
พี่ฮะมันจะดีเหรอครับ
ดีที่สุดแล้วล่ะ ยังไงก็รักทุกคนนะตายซะเจ้าซอมบี้ ในที่สุด เจ้านาย เจ้านายจากเหมียวไปแบบนี้ แล้วเหมียวจะอยู่กับใคร ทุกคน เจ้านายจะกลายเป็นซอมบี้แล้ว ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะน้องๆคนไหนอยากส่ง fan art ให้พี่ซีก็สามารถส่งมาได้ในลิงก์ Facebook ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะภาพนี้น่ารักมากๆเลยค่ะเป็นภาพของพี่ซีนะคะใส่ชุดนักเรียนน่ารักมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามได้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วเมื่อกดติดตามแล้วเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครค่ะ ช่วงนี้เนี่ยพี่ซีไม่ค่อยสบายเสียงอาจเปลี่ยนไปนะ ยังไงต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ แล้วก็รักเหมือนเดิมนะเจ้านายจ๋าไม่เป็นไรนะ เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดตรงนี้นะ จะได้เป็นเพื่อนกันไง กดเลยกดเลยมาเป็นเพื่อนกันเถอะเอ๋ดูคลิปนี้หรือยังสนุกนะจะบอกให้อย่าลืมแชร์คลิปให้เหมียวด้วยนะ รักนะจุ๊บจุ๊บเหมียว